ครับ สวัสดีหลานๆ เจอกันในคลิปนี้ มาฟังเบิ่งกันต่อ ในตอนนี้จะมาเว้าถึงเรื่องการปั้นคนส่วนขากับฝ่าเท้าเนาะ ก่อนอื่นเราก็หยิบดินน้ำมันขึ้นมาคือเก่านั่นละ กลิ้ง กลิ้งเป็นก้อนทรงยาวๆดีๆคือทรงกระบอกนี่ละ เสร็จแล้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหรือแบ่งครึ่งเนาะ ภาษาไทยเพิ่นว่า แบ่งครึ่งให้เท่าๆกัน เท่าๆกันแล้ว จับมาวัดกันแทกกันเบิ่ง วางลงไปก่อนหนึ่ง หยิบขึ้นมา ปั้น นวด คลึง <coughs> ยืดออกให้มันเป็นเส้นทรงยาวๆคือขานั่นละ บีบออกยืดออก จับคลึง เสร็จแล้วก็กดลงไป วางลงไป อันนี้คือท่อน ท่อนหน้าแข้ง ท่อนหน้าแข้ง ท่อนล่าง ขาท่อนล่างนะครับ กลิ้ง คลึงให้มันได้รูปทรง จับบีบ ในส่วนปลายก็คือส่วนที่เป็นฝ่าเท้านะ ฝ่าเท้า เสร็จแล้วเอามาวางต่อกัน มันก็สิได้ตำแหน่งหัวเข่า ขาท่อนบนกับขาท่อนล่าง กดบีบจัด รีดลงไปให้มันเป็นภาพนูนนะ ตอนแรกเขากลิ้งเป็นท่อนมันจะเป็นรอยโตนะครับ เราจับมาวางเสร็จแล้วเราก็แบ่งส่วนที่เป็นฝ่าเท้ากับกรีดให้เป็นร่องนิ้วเท้า โดยใช้เครื่องมือของเรานั่นแหละ เหล็กแบนๆกรีดลงไป ต่อไปก็ขาอีกท่อนหนึ่ง เฮ็ดคือเก่านั่นละ กลิ้งกลิ้งก่อนกลิ้งให้เป็นกลมๆ เป็นท่อนๆ อันนี้คือขาท่อนบน กลิ้งแล้วก็เอามาวัดใส่กัน วางเบิ่ง บ่ขัด กด ใส่นิ้วกดกดกด กดให้มันเป็นลักษณะนูน ต่อไปก็เฮ็ดขาท่อนบน ท่อนบนแล้วแล้วเนาะ โอ้ พ่อใหญ่ว่าผิด <laughs> ต่อไปก็เป็นขาท่อนล่าง อ่า ท่อนล่างก็วางคือเก่านั่นละ อ่า วางคือเก่า กด กดลงไป บีบลงไป บีบได้แล้วก็ใส่เครื่องมือ กดแบ่งฝ่าเท้า กับ แยกเป็นนิ้ว อ่า บีบเป็นนิ้ว มีห้านิ้วเด้อ อย่าเฮ็ดเกินนิ้วเด้อ อ่า ห้านิ้ว อ่า ข้างละห้านิ้ว กดลงไป บีบลงไป ครึ่งนวด ได้แล้วก็จับขึ้นมาเล็งเบิ่ง ตั้งเบิ่ง ได้บ่ บ่ได้กดใหม่ กดบีบจัดใหม่ จัดทรงให้ได้ลักษณะขา กดแต่ง บีบ ลูบ ให้มันได้ ใส่เครื่องมือมาแต่งด้านข้างให้มันได้ลักษณะ ที่ถูกต้องตามลักษณะของขาคนนะ ขาตอนบนก็ใหญ่แน่ ขาตอนล่างก็มีแข้งก็น้อยลงมานะ มีหัวเข่า มีข้อขา ตกแต่ง ตกแต่งต่อไป เรื่อยๆจนกว่าสิพอใจ ให้มันได้ ลักษณะขานะ คือขาตอนบนก็มีขนาดใหญ่กว่าขาตอนล่างนะ อันนี้ก็ เสร็จแล้ว นะ ก็สิได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้พ่อใหญ่แหน่เด้อ หลานๆเอ้ย เจอกันในคลิปหน้าเด้อ